สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมพามาชม รถ คุณปู่ครับ ฮีโน่ อย่างสวยเลยครับผม คลาสสิกมากๆ วิ่งไกลเหมือนกันครับผม เหนือใต้อีสานครับ เพิ่งกลับมาจาก สงขลาครับเมื่อเช้านี้ เป็นสิบล้อครับผม โอ้แดดร้อนจังเลย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นร้อยเจ็ดห้าหรือร้อยเก้าห้าครับผมพอดีเจ้าของรถไม่อยู่ครับ สวยอยู่ครับผม คลาสสิก มีแอร์นะครับผม ถังน้ำมัน เหมือนถังน้ำมันเอ่อรุ่น สมอครับผม สิบล้อครับ เพาโบกี้ใหญ่ ติด ผ้าใบติดบังฝุ่น ก็แต่งสไตล์คลาสสิกครับ ไปท่อแต่งครับผม เป็นรถเพลาเดียวครับ เบรกลมนี้น่าจะเป็น เบรกลม ไม่ใช่คิฟฟี่นะครับผม เบรกลมแบบนี้เขาเรียกเบรก เบรกน้ำมันหรือเปล่าครับ อ่า สวยดีครับผม คุณปู่ครับคุณปู่
ได้ล่ะ แต่รถแรงก็เนี่ย
ถ่ายรถแรงถ่ายรถแรง ไอ้รุ่นนี้มัน ร้อยเจ็ดห้าหรือร้อยเก้าห้า
ฝาสิเนาะ คุณใหญ่วิ่งคนเดียวเลยเหรอตายไปเลยจิตตัดไปหมดเลยแกเนี่ย
น่าจะร้อยเจ็ดห้าว่ะ สวยครับผมสวย กลับมาจากหาดใหญ่ครับผม เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้ครับ วิ่งไกลเหมือนกันครับผม เห็น เก่าๆแบบนี้ ก็ วิ่งได้ไกลอยู่ครับผม ขึ้นเขาขึ้นอะไรได้ครับ ก็โอเคครับผม
หลังก็ได้คน
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม กดติดตามครับ
คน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 ใหญ่ๆล่ะใหญ่ๆคนที่บ้าน
สวัสดีครับ